มาถึง ต่อยกันคนละทีครับโอ้คราวที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนมวยสักเท่าไหร่ครับ ในต้องบอกว่า ผลการชกของพี่เอ็มครับอาจจะไม่พอใจฟอร์มตัวเองครับไม่มาถึงแรกเลยครับ
นี่ครับแม่พี่เอ็มพาราไดซ์มีจังหวะถีบโอ้โห โอ้โหตัวเล็กถีบตัวใหญ่ครับกระเด็นมาถึงนี่ครับ ถึงเกือบผู้บรรยายครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหมีจังหวะวางแข้งขวาสวยๆแล้วก็ถีบทำลายจังหวะนี้ฮะเตะขวาต่อยขวาครับ อ่าสวัยสวัยนี่คือ ที่เด็ดของเขาอยู่ที่วงในครับ อ่าเจอหมัดเจอแข้ง โอ้โห นี่กะหวดก้านคอเลยครับ
โอ้โหวันนี้ เอ็มพาราไดซ์มาแบบว่ามาเหนือเลยนะครับในช่วงต้นเกม ออกอาวุธเยอะ สวยพยายามจะใช้ความใหญ่ครับโถมเข้าใส่ แม่แต่ว่าอย่างที่เรียนไว้ครับความเป็นมวยนั้นอยู่ที่น้ำเงินแล้วครับเอ็มพาราไดซ์แก อ่าแล้วครับมีหมัดเสริมเข้ามา อ่าแล้วครับเปิดเกมเดินชนต่อครับ มีความมุ่งมั่นสูงครับสวายใจร้าย
ดูสายตาครับความมุ่งมั่นครับ ตานี่เขม็งครับ กำหนดชกสามยกครับยังยิ้มได้ครับ เตะได้เตะไปครับ ขอวงในครับขอวงในโอ้โหนี่ครับตัวใหญ่เตะแล้วมีปัญหาครับโอ้ เอาครับคนละทีเกี่ยวได้แล้วเข่า ตีดันออกไป
โอ้โหดูครับโอ้โหแข้งขวาของเอ็มครับแม่เตะเมื่อไหร่ก็เข้าทุกดอกเลยครับ อ่าแต่ว่ายังหยุดสวัยไม่ได้ครับ อ่าเพราะด้วยความใหญ่แหละครับตัวเล็กตัวใหญ่นี่ ตัวเล็กต้องนี่แหละครับโดนเกี่ยวล้มลงไป
โอ้โห
โอ้โหพยักหน้าด้วยครับบอกสบายนะครับ
ลูกนี้โดนก่อนครับแล้วก็มาเอาคืนครับเตะกวาดล่างเดินชนครับ ชวนทะเลาะ เข้าหลวมโดนขวาล่างเอาขวาคืนไปอีกแม่ โอ้คุณนี่สนุกเลยครับวันนี้ เอ็มเริ่มจะหายใจยาวๆแล้ว
อืม
สวัยเดินโยงโยงเข้าหาครับมั่นใจมากแต่บริเวณใต้ตาซ้ายจะมีบวมขึ้นมาแล้วครับ
เชื่อเหลือเกินครับว่าสี่คนสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครต้องบอกว่าหมูแน่นอนครับหลุดเข้ามารอบนี้แล้วครับแข็งทุกคนครับ หลุดแล้วโดนลงโทษครับเอาครับตัวเล็กโดนแล้วชักมีแกว่งครับ
อืม ก็พยายามจะเดินเบียดครับ แม่แต่ว่าต้องระวังแข้งของเอ็มด้วยครับอ้าวซ้ายก็มาครับไม่ใช่มีแต่ขวาอย่างเดียว ก็เตะแล้ววนครับ ตีหัวเข้าบ้านครับเอ็มพาราไดซ์ ตัวเล็กกว่าไม่ยอมแลกไม่ปะทะด้วยเลยครับ
ขยับเดินให้เร็วขึ้นครับ ขยับเดิน ขวาไม่ถึงอีกเอ็มมาใส่ความพลิ้วครับออกข้างๆไปก่อนหมดยกที่หนึ่งครับ พักหกนาทีครับ เห็นครับแต่ว่าเข็นไม่ลง ดูอีกช็อตนึงครับถีบแล้ว กวาดล่างครับลูกนี้สวัยทำได้ดี
อืม
โอ้ต้องบอกว่าเกินความคาดหมายนะครับสนุกมากครับยกแรกเท่านั้นเองนะครับมาดูกันต่อครับยกที่สองครับเป็นอย่างไรครับ
ก็น่าสนใจครับว่าเอ็มพาราไดซ์เนี่ยเตะไสวใจร้ายสะเทือนหรือเปล่าเพราะใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วพอโดนอาวุธของไสวเนี่ยมียุบมีแผ่วไหมนะครับตัวเล็กตัวใหญ่น่าสนใจตรงนี้ครับแม่แต่ด้วยความปราดเปรียว ของเอ็มพาราไดซ์ครับ เชื่อว่าถ้าเกิดเดินช้านี่ไม่เป็นผลดีเลยครับของไสวนะฮะต้องถึงตัวต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้ครับ อาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป
ทีมงานบอกให้เดินชนอย่างเดียวครับ แบบว่าเชิงไม่สนชนอย่างเดียว เบียดชวนทะเลาะไปเรื่อยต้องแบบนั้นครับแต่ว่าเอ็มพาราไดซ์นี่ออกข้างๆออกลีลาครับความเป็นมวยเหนือกว่าความพลิ้วคืนด้วยขวาครับดูครับโอ้โหดีครับ ฝังไปสองแข้งครับสวยมากครับลูกนี้
เอาครับเดินต่อครับ เตะได้เตะไปครับนไหวมาแล้วครับพี่สวัยล็อกวงในครับเอาครับตี โอ้โห เหมือนว่ามีจังหวะเกี่ยวเชือกยังไงครับเอาครับ
ไม่ได้ครับห้ามเกี่ยวเชือกครับผิดกติกาครับ อ่า อ่ะ เล่นเกมเร็วขึ้นครับ ไสวครับแม่ส่วนเอ็มนี่ก็ชาออกข้างครับเตะขาครับ เน้นช่วงล่างก่อนเลยครับ ดูขาของทั้งคู่นี่โอ้โหคนละไซส์เลยนะ เอาเดินต่อครับ
เดินให้เร็วครับไสว เอ็มบอกว่าฝีมือดีกว่าออกข้างๆออกลีลานี่ครับ ด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นกว่าครับและมีความเป็นมวยมากกว่าด้วยครับออกไม่ปะทะครับ เขาเรียกว่าใช้เกมตีหัวแล้วเข้าบ้านเอ้ามัดขวาครับ แม่ไสวจิ้มขวาได้สวย เดินให้เร็วขึ้นครับ
เอาครับโดนบ้างครับ ขยับตอนนี้พยายามที่จะพลิ้วครับ เอ็ม โอ นี่ครับเตะตัดล่างครับไสวครับ เดินต่อครับชักจะ ต้องบอกว่าบีบให้ทางนั้นเอ็มเนี่ยพลิ้วไม่ได้ครับโอ้โหพลิ้วอยู่ครับ หมัดมา
อืม อ่าอาศัยลูกฉาบฉวยแล้วครับนี่ฮะดักเตะดักต่อยครับแล้วก็วนครับ ตีหัวเข้าบ้านครับอ้าวแต่ว่ายังหยุดไสวไม่ได้ครับจับในได้แล้วครับเด้งตีนี่คือนี่คือทีเด็ดของไสวครับวงในอ้าวตีได้ไหมเด้งตี
เอา
พยายามจะยกขาขึ้นมากันครับเอ็มพาราไดซ์ครับ โอ้โห
โอ้ได้ว่าเอ็มนั้นได้นอกครับแต่ว่าในนั้นไสวเดินเร็วครับโดนโดนก่อนเขา ต้องลงทุนสูงหน่อยขวาไม่ถึงขวาได้เอาละครับวงในโอกาสของไสวมาแล้วต่อยลำตัวต่อยใบหน้า เอ็มต้านอยู่หรือเปล่าเอ็มประคองตัวไว้ก่อนครับมองเวลาไปด้วย
โอ้โหแรงขึ้นมาครับช่วงท้ายครับ
โอ้โหดูครับแกเดินดีเหลือเกินครับ เดินด้วยความมั่นใจครับ เอาละครับแต่ว่าเอ็มก็ตั้งรับได้ดีครับแข้งซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งครับโอ้โหแข้งนี้อ้าวดูจังหวะนี้ครับ ยังตีไม่ได้ครับ โอ้โหสมศักดิ์ศรีคู่ตัดเชือกจริงๆครับ เอ็มพาราไดซ์ ยังคงตั้งรับจับทางครับส่วนไสวก็ถึงตัว อ่ะตอนนี้พักหายใจหายคอแป๊บหนึ่งครับจังหวะนี้ดักเตะครับ ต่อยหมัดครับหมดยกที่สองครับ โอ้โหพักให้น้ำหกนาที
แชมป์เป็นไงครับเป็นไงครับถามน้องแชมป์
โอ้โหดูนะไสวแก กาดมวยเดินเข้าไปนี่น่ากลัวมากครับเจอแข้งซ้ายของเอ็มครับเตะซ้ายโต้มาไม่เข้าครับนี่ฮะ เข้าออกเร็วครับเอ็มอาศัยความปราดเปรียวว่องไวครับตัวเล็กแต่ชัดโอ้โหนี่ฮะดักเตะแล้ววนครับ แม่นี่ฮะเรื่องของอาวุธมวยวันนี้ ต้องบอกว่าเอ็มนี่ทำได้ดีเลยฮะแข้งขวาตั้งกำแพงคาครับ ยังตีไม่เข้าครับ ไสวครับ
เดินเร็วขึ้นกว่ายกหนึ่งยกสองด้วยนะครับไสว พักหกนาทีนี่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาส่วนเอ็มพาราไดซ์เองก็พลิ้ว ครับ ออกลูกพลิ้วออกลีลา แม่ข้างล่างบอกให้ออกบ้างครับอ๋อแข้งซ้ายสวย นี่แหละครับ อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งถอยครับถอยออกได้ เดินนี่หนึ่งนาทีแรกยังทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันครับไสว อ่ะมาจังหวะนี้ได้ไหมซ้ายได้อ่ะต่อยลำตัวตีนี่นะครับ
โอ้โหแต่
กองเชียร์ของไสวรอลุ้นวงในอยู่ครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้กองเชียร์น้ำเงินเฮเป็นการใหญ่ครับ ทั้ง พระจันทร์ฉายด้วยนะครับ
โอ้ดูครับไปเอาแรงมาจากไหนกันครับยกสุดท้ายครับ หัวตัดล่างไปทีหนึ่งเดินต่อครับ เดินไปยิ้มไปอารมณ์ดีครับ ไสวครับเดินต่อ แต่นั่นเอ็มครับโอ้โหดูครับก็ออกมาผ่อนเกมครับ เน้นที่วงนอกไม่ให้ถึงตัวแข้งซ้าย
อ่ะว่าไงครับ
อ่า
ทีมงานก็บอกให้เดินต่ออีก
อ่า ครับเอ็มพาราไดซ์บอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วพี่อ้าวแต่พี่ยังไม่พอจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวแม่เกี่ยวไม่ล้มครับ เอาละครับ แม่ดูเหมือนทีมงานของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินก็มั่นใจนะครับ โอ้แบบนี้กรรมการ ตัดสินยากอีกคู่หนึ่งครับ
โอ้กรรมการนี่มีกรรมการสินชัยจุลวงศ์นะครับ เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วก็
มีกรรมการปรีชาสาวิกันครับอำนาจสายฉลาดและก็สินชัยจุลวงศ์นะสามท่านให้คะแนนด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวก็
อ่า ครับผม
ช่วงปลายแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกัน โอ้โหนี่ฮะดักเตะซ้ายครับ คือเตะเข้ามากกว่าแหละครับแต่ว่าทรงมวยครับ อาจจะดูหนีเยอะครับมันก็อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่ามองยังไงครับ คู่นี้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโบกครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ เอาละครับ โอ้โหมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่ตัดเชือกครับมวยรอบกาลครั้งหนึ่งไฟครับ อีกไม่ถึง สามสิบวินาทีสุดท้ายครับเราจะได้ทราบแล้วครับใครจะไปยืนรอชิงชนะเลิศครับรอเจอผู้ชนะระหว่างฉุยใต้กับทางด้านเสือดุสิต
คือกติกานี้มีเสมอไหม
ไม่มีนะครับพี่
ไม่มีนะ
ครับ
ต้องหาผู้ชนะให้ได้
ต้องหาให้ได้ครับ
เออแม่คู่นี้ผมว่า ถ้าดูตามเกมเนี่ย โอกาสที่คะแนนไม่เอกฉันท์จะสูงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คงจะไม่มีคะแนนเต็มนะครับ เอาละครับตอนนี้
ครับผม
แบกภาระให้กับกรรมการด้านล่างสามท่านแล้วครับ โอ้ก็ก้มกราบครับนี่ก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นบนสังเวียนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับสู้กันมาสามยกเต็มๆแน่ชื่นชมหัวใจเลยนะครับ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
กับเป็นคู่ตัดเชือกจริงๆครับ
ขอเสียงตบมือให้อีกครั้งครับผม
ชกกันได้สมศักดิ์ศรีมากนะครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะวันนี้ต้องชื่นชมทั้งคู่
ต่อยได้ ครับผม
นะครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
แล้วตอนจบที่สวยงามนะมีการกราบขอโทษกันนะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะหลังจากการแข่งขันจบสิ้นแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะ ก็คู่นี้
ผลคะแนนอยู่ในมือของพี่หนุ่ยแล้ว
จะมีการประกาศคะแนนนะครับจะมีการประกาศคะแนนนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือแล้วก็ผู้ชนะไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศ
อืม อยากจะให้พี่หนุ่ยจับหัวใจจริงๆนะเนี่ย ผม
ตื่นเต้นมากผมก็
ผมบอก
ให้มุมน้ำเงินยี่สิบเก้า กรรมการท่านที่สองครับกรรมการอำนาจสายฉลาดให้มุมแดง สามสิบ ให้มุมน้ำเงิน ให้มุมน้ำเงินยี่สิบแปดครับ
โอ้โห
กรรมการท่านสุดท้ายครับ
ท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้ายครับ
กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการสินชัยจุลวงศ์ให้ฝ่ายแดงยี่สิบแปด ให้น้ำเงินยี่สิบเก้า
เป็นอันว่า
ผู้ชนะเอ็มพาราไดซ์ครับ
เอ็มพาราไดซ์เป็นผู้ชนะครับผม อ่านะ รายการต่อไปนะต้องขอเชิญเสี่ยอัด